ค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกค่ะ ตา ตา กินอะไร เคยกินยี่บ่ซินดาดนะ
กินได้
<laughs> ซินดาดได้เขาบอกอันนี้นะ เออเขาว่าซินดาดไฟฟ้า เอากระเบื้องเนี้ยไม่ได้ปิ้งเสื้อไฟคือ
ไม่แม่นประเทศ ประเทศลาวบ่เว้าซีนดา
ซินดาด <laughs> ประเทศลาวเขาว่าซินดาดเอามันไม่ได้ปิ้งคือเฮาเด้จ้ะ กะซินดาดล่ะ
ที่จริงก็เป็นแต่แมงความเขาอยู่ได้เนาะ
มันกระดาษอันนั้นซื่อๆเนาะ
เออ เออ
ฮะ
มันก็เป็นซีนดา
ซินดาด
ซีนดา
เขาบอกว่าซินดาด
ง้อเป็นตาญาติ
<laughs> เอาเขาบอกในนั้น
เอาทางโค้งทางโค้งทางโค้ง
เอา
ก็แม่นี่ตัวแต่บ่ค่อยก็ว่าหั่นโอ้ยหม้อ
อันมุเจ้าว่าจังไดทางโค้งเอ้ยง้อ
อ่าซินดาด
ทุกๆก็โอ้ยหม้อเป็นตาย้านก็ว่าจังซี่
เออหม้อ
นี่ง้อง้อเป็นตาญาติเขาว่า
เออ
เออ
อันบ่ปานผู้อันนี้ปานใดดอกอิหยังเนาะ อันว่าก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ได้ว่าเฝอคือทางนั้นดอก
โอ้เอาก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะ
เออเขาก็ทั้งผู้ลาวเขาผู้
อืม
อืมเจ้า
ลาวภาคอันนั้นเขาก็เอิ้นเฝอน่ะเนาะ
คอยปิ้งเหมือนเธอ
อืม
ปิ้งไว้อิ่มแล้ว
เขาเอิ้นว่าซินดาดด้วยนี่บ้านอันนั้นเฮาถ้าเขาบ่เอ็นนะเขากินนะเขาเสื้อเตาเขาไม่ได้เสื้ออันนี้
อืม
เสื้อเตาเอามันไม่ได้แบบนี้แบบนี้มันทันเจอ
โอ้ยมีแต่ปุ่มไว้จ้ะ
โอ้ยค่อยเบิ่งละ ค่อยเบิ่งละ
อันนี้หม้อใหญ่อยู่กะอันห้องป้าแตนนะบ่นะตายเออ
ไปหมดละ
ก็ยังว่าอยู่อันคือของป้าแตนแท้สะดอกเขากินกันแบบนี้นะ โอ้ยยิ้มแต่เนาะ <laughs> มันได้จองไว้ได้จองไว้แล้วยิ้ม <laughs> อันน่าให้หลายๆกว่านี้เด้อ
แม่บอกแม่บอกมันยิ้มเสื้อเจ้าเจ้ามาไม่ทันถ่ายมันกินข้าว
โอ้มันถ่ายอยู่เนาะ <laughs> วันนั้นมันลือ
ไม่ถ่ายก็จำยอมแล้วคำเพราะว่ากินเนื้อย่างเลยยามไม่ทัน
กินเลย กินเลยยางวะมันยิ้มอยู่
ปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
อิหยังก็พี่สะใภ้บ่คือไผก็ ว่าเป็นบ่ค่อยเห็นอัน
นะผม
อ่าว่า
เออบ่ค่อยเห็นคน
น้าฝนก็สวยอยู่นะเขาหาน้ามานะทำไมน้าฝนไม่อยากออกกล้อง
น้ำฝนเขินกล้อง
เขาคอมเมนต์เข้ามานะ
ไปนี่คือ
โอ้ยบ่าวเอ้ย
ลาลาบักเก่งน่ะ ใส่ละแม่มันอยู่บ่
อืม
พูดมันแนวมันเดียวจ้วดเลย มันอยู่พอ
ลูก
มันมีดับแนว
บอกจะรู้บอกจะรู้ค่ะบ่ฮอดพ่อเขา
โอ้ยเมาเลยอยู่นี่
เอาพอเขาคือมีมากินซะนี่น่ะ
โอ้ยกินแล้วเลย
เขากินจะอิ่มหมดแล้ว
กินแล้วก็ไปอ่ะ
เอาบ่ ป้าไปว่าตั้งแต่กันอยู่นะอาซีซะเนาะแปลว่าย่าอยู่กับอาซีสองคนแหละตอนนั้นบ่นะผลมาน่ะ
เข้าไปทำไมเข้าไปกิน
โอ
ตั้งแต่สวงเว้นพุ่น
บ่แปลว่าย่าอยู่กับอันนี้ย่าอยู่กับอาซีเพราะว่าพ่อแม่เขาไปกรีดยางย่าก็เลย
ยังบ่เว้นเลย
อืม
เอาอาซีแล้วพ่อแม่มาเขาก็พ่อแม่เขามาย่าก็เลยอาบน้ำ
เขากินได้นะเยอะมากเลย
ย่าก็เลยอาบน้ำแล้วก็มานี่แหละนี่เสร็จอาบน้ำแล้วก็มานี่แหละ
ยังบ่ได้อาบก่อนนะ
อาบแล้ว
ว่าสิไปอาบว่าสิไปอาบหรอกครับอีหยังเนาะ
เจ้านะยังมาอาบบ่ เออข้างนู้นข้างนี้อัคราค่อยถ่ายคลิปก่อน ได้3 นาที
เดี๋ยวนี้นะค่อยกำลังอดทนได้เลยนะเพราะว่าเขาอิ่มมาแล้วเขาก็อิ่มมาแล้ว
อดทนหน่อย
<laughs> กลัวย่าไม่มีคลิป
ตามตรง
อ้าวก็ค่อยกินอย่ากินไวหลาย
บอกตามตรงน้าตายกินหลายกว่าหมู่
อืม
คนนั้นก็ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กก๊อกแก๊ก
เอาโลด แต่ว่าค่อยนะค่อยจะกินแต่ปลาเวลาลูกเขาทำนะค่อยกินแต่ปลา
อันนี้มีป่าบ่
กับผัก
ค่อยนะค่อยไม่กินปลานะ
ค่อยจะกินปลาปลานะอร่อยนะ
ค่อยไม่กิน
มันบ่ได้ยากเป็นหยังเนาะ
ไม่ชอบกินที่สุดคือปลาเวลากินหมูกระทะ
อันนี้ของไม่เจงบ่อย
ใช่
อ่ามันอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วกินต่อมันนี่นะ
อัน ลูกสะใภ้แม่อาชีพเพิ่นว่าจังซี่ล่ะนะตาย
ฮะ
ข้อยละว่าอันสอง ข้อยว่านั่นแหละว่าสองอัน772นะเจ้าคือบ่ว่า725เพิ่นว่าเอ้าก็เห็นแต่72เนาะ เพิ่นหายยาวว่าเจ้าคือบ่ว่าเห็น725เพิ่นว่า
เอาเขาก็เห็นซ้ำนี่เนาะ
เอ้าก็เห็นแต่72แต่ว่าคำมันเห็น72ขอสามตัวอยู่หามันเบิ่งมันบ่ออกเนาะ
เนาะ
อ๋อ
มันฮ้อนพร้อมเนาะมื้อนั้นแหละ
ดูหอนน่ะอันนั้นแล้วเมื่อวานนี้นะไปนะ
อืม
มีคนถูกแล้วนะย่าชิ
เหรอ
มีคนถูกคอมเมนต์มาในช่องค่อย
อ่ะ แน่เอาสาธุให้เขาถูก
โอ้แสดงว่าเจ้ามีแสดงคนเมืองหลายเนาะ
เออ
แม่นก็จะว่าเบิ่งเบิ่งหลายๆอย่างแล้วว่า 72
ความฝันนั้นความฝันค่อยก็ ค่อยได้โทรจากเขาก็คอมเมนต์มาและคนชื่อ
อืม อืม
มีคนถูก
มีคนถูกอยู่เนาะ
คนที่
725 มีคนถูกอยู่
เออ
บอกว่า
อ๋อ
มีสอง
ก็ดีแหละอยากให้ FC ถูก
มีห้ามีแปด มีสองมีหกมีแปดบอกว่า
อย่าตั้งใส่ห้องนะลูกใส่ห้องมันดู
หรือประมาณนี้เลขอะ
มีคนถูก
แต่
เม้นเข้ามาอยู่ค่อยไลฟ์สดน่ะ
เอาเอ็นหน้าถามมือสาวเลยแห้งครับเอ็นชาแนลนะ
แอนชาแนล
มีเจ็ดไหมตามีวะมีเบิ้ลไหมมีวะ มือสาว
เออ
ไปบินตะบานเอาไปอันนั้นรับพระมือสาว
ไม่อิ่มแล้วบ่เจง
ไปรับพระมือสาว
คือบ่มีไผกินหลาย ยำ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 
กินแล้ว
เอ้า
น้อยจะตกเหลือ
ต้มมันนี่กันนะ
ไปทางนี้
กินแกงหน่อไม้แล้วแหละค่อยละแน่นท้องจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ลงอยู่ค่อยกินหลายเด้
มันเบิดได้เจ้าคันบ่กินต่อข่อย
ค่อยกินหลายเด้มื้อเช้ามื้ออันเที่ยงนี่ค่อยกินแกงหน่อไม้
เพราะมันเป็นตาแซ่บเนาะ
มันแซ่บ บ่ว่าแซ่บมันแซ่บนี่แหละ
ป้าแตน ป้าแตนกับอันป้าแตนกับน้องเมย์ก็มาก็กินเอากินเอากินเอา
เออมันแซ่บแต่แกงหน่อไม้มื้อนี้นี่มันหวานๆ
อืม
มันผักก็แซ่บมันก็นัวพร้อมเลย
ว่ากันยอมมาแซ่บแซ่บมันเอาคนสีเขาแล้วคนเอาไปโลทางของมันแล้วมากินเนื้อย่างบ่เนี่ย ว่าแกงหน่อไม้วันนี้อิ่มรส
เออนั่นล่ะก็อิ่มอยู่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังอิ่มอยู่
เออแต่ว่ามันกินบ่ได้เนาะ
เนื้อย่างไม่มีความหมายเลย
เนื้อย่างไม่ได้ความหมาย
ยังขอดมาอยู่หั่นหน่อยๆนึง
แต่ว่าเสียดาย
ก็มันแซ่บเนาะ
อืม
กิน
อันข่อยกินได้ก็ข่อยสิกินอันนี้อยู่มันเป็นตาแซ่บ
เพื่อบีบแต่ พี่เด่นบอก
เน่าละแม่
เออแม่น
อืม
กิ๊กเซอร์ กิ๊กเซอร์มันก็แม่นนั่น
ว่าบ่ถึงได้เราเป็นยังน้องบ่เนี่ย
อ้าวก็ได้สองใบน่ะเด้
เออสองใบกันในการเยอะ
อันผู้เพิ่นอันนี้เอางวดหน้าเอาเยอะเอาหลายกว่านี้
ตรงนี้ รถอีผลน่ะมึงเด้อข่อยสิเว้า
บ่ถือจักใบก็ได้กินก็เอาละเนาะ
เดี๋ยว
ยาสิ
ใช่ไหม
รถอีผลนั่นตอนนั้นเนาะนั่งไปนั่งมากับอีผลสองคน แดงเอ้ยแดงก็บ่ให้โชคแน่ว่าซั่น
ว่ามันปลาเต็มๆเลย
บ่ให้โชคแน่ว่าซั่น
อืม
สองสามสามเป๊ะเลยไม่ได้กลับหน้ากลับหลัง
คันอยากอยู่นำ
ถ้าไปถ้าไปอันหอนไม้นะก็ป้าเนาะเนี่ยลาม
แสดงว่าเขาจะฮือ
คอแล้วมันเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยเนาะ
เป็นตัวเลขขึ้นมาเลยล่ะ
แสดงว่าเขาจะฮืออยู่เลยเพราะว่า
อืม
เป็นตัวเลขขึ้นมาอีหลีเลยล่ะมือมือวานนี่นะเนาะ
ไม่ได้เอาเพนเหลือรูปเนาะไม่ได้เอาเพนเหลือรูปแล้วเอ้า
อืม ชุดชุดจะเฮาไม่ได้ถือ
เดือนหน้าก็เอาคันแปดไปขอนะเอาคันแปดไปขอใช่ไหม
จุดโทธูปเนาะเมื่อวานนะเอาจุดโทธูป
อืม จุดธูปเพิ่นขึ้นไปยังยาลามเพิ่นขึ้นไปยังเกิบมันไฟธูปไม่สิ้นเพิ่น <laughs> ทำให้ค่อยเลาะเหิงว่าหั่นนะเพิ่นจึ้งอยู่ทาคอยน่ะไม่สิ้นเพิ่นนะ
มาไฟใหม่สินะเอากระโหลกมาวี่พร้อมบ่สิคักเนาะ จังไหนเนาะ
กันนะกันนะตายแล้วนะได้คลิปยา ยาแล้วบ่ได้แล้ว โดดลงน้
นี่ตายแล้วคิดฟังทันที
ำยากระโดดลงน้ำ
เอ้าเพิ่นจึ้งอยู่เนาะ
ยากระโดดลงน้ำแล้ว
เพิ่นกำลังจึ้งอยู่เนาะยาลามเพิ่นกำลังจึ้งอยู่
พาชินจะเลยยะลาม
ไฟไม่สิ้น
มาปัด มันปัดอ๋อ
เอากระโหลกมาวี่วาด
จะแม่นกันลุบ
ไฟลุกวาด
จะ ก็กระโดดลงน้ำซ้ายอาจารย์รู้แล้ว
เออได้คลิปฟังแล้วเนาะมื้อนั้น
คลิปปังแล้วค่ะก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
ไม่พูดบอก
วันนี้นะคะน้าแตเลี้ยงน้าแตได้สองใบ
เอาผล
น้าแตเลี้ยงนะคะขอบคุณ
เลขท้ายสามตัวเด้อ
เลขท้ายสามตัวน่ะ233
233ได้สองใบ เอาปิดคลิป
งวดหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีช่องย่าชีกับช่องหน้าต่ายนะครับ ไปเอาเลขคือเก่าไม่ใช่ว่าไปเอาเลขหรอกไปขอโชคขอโชค
ไปขอโชคขอโชค
ได้ยินว่าเพิ่นให้เป๊ะอยู่เด้แต่งวดนี้ของหน้าฝนนะเป๊ะกว่า
นะ เป๊ะกว่า
รถ
อีแดง
ค่ารถค่าขี่ตมบ่ได้ขึ้นหยัง
อีแดงอ่ะ
งวดหน้าพุ่นเด้อ
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเห็นแต่ป้ายรถทะเบียนเจ้าของ
อ่า แมนอีอัน
อ่า
อันนั้นเนาะนาฝนปังกว่ารถนาฝนปังกว่า
อีแดง รถเจ้าของ 233เลขท้าย3ตัวครับได้ 2ใบ
เต็มเต็มเลย
อ๋อ จ้าเต็มเต็มเลย
รถเพียง